ผู้กำกับคนดังต้องเต ธิติขอบคุณแฟนๆสำหรับความนิยมในหนังสัปเหร่อหลังทะลุ เจ็ดร้อย ล้านแล้ว พร้อมหลั่งน้ำตาในความภูมิใจที่คนรู้จักหนังอีสานมากขึ้น ถูกสนใจอยู่อย่างมากมายสำหรับภาพยนตร์จากฝีมือคนไทยอย่างสัปเหร่อได้ทะลุกำแพงความนิยมของแฟนๆเข้าไปอยู่ในใจคนไทยทั้งประเทศได้อย่างงดงาม ที่ไปไหนก็มีคนพูดถึงและยอดรายได้ทั้งประเทศตอนนี้ทะลุ เจ็ดร้อย ล้านบาทไปแล้ว โดยก่อนหน้านี้ต้องเต ธิติศรีนวลเคยเผยในรายการดังทาง YouTube อย่าง Daily News Live ที เอช ในรายการ Daily Pop ว่าเตรียมลำแก้บนด้วย ก่อนที่นักร้องดังก้องห้วยไร่ผู้อยู่เคียงข้างหนุ่มต้องเตและสนับสนุนหนุ่มต้องเตมาตลอด ก็ให้ใช้สนามที่บ้านของตนเองที่จังหวัดสกลนคร เป็นที่รำบวงสรวงขอบคุณปู่ย่าตามธรรมเนียมของคนอีสานด้วย ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดหลังเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวง หนุ่มต้องเตได้ออกมาพูดถึงความรู้สึกทั้งน้ำตาว่า ครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ผมก็คนอีสาน ไม่คิดว่าหนังอีสานมันจะไปได้ไกลขนาดนี้ มันประสบความสำเร็จมาก ขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุน ถ้าไม่มีพี่น้อง มันก็ไม่มาถึงขนาดนี้ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจ หวังว่าผลบุญที่ผมได้ทำไป ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข รับบุญกุศลที่ผมทำ รับไปหมดเลยครับ ผมดีใจ ผมยินดีกับบุญที่ผมได้รับแล้ว อยากให้พี่น้องยินดีกับหนังอีสานด้วยนะครับ ผมได้เจาะให้หนังอีสานมันขึ้นมาแล้ว ทำให้คนได้รู้จักแล้วครับ ขอบคุณครับ ด้านเบลคณิต ภรรยาก้องห้วยไร่ นักร้องดังผู้สนับสนุนหนุ่มต้องเตมาตั้งแต่วันแรก ในการทำหนังสัปเหร่อ ก็ได้เล่าด้วยว่า เบลเองก็บนกับน้องเหมือนกัน ที่ร้องไห้ไม่ใช่ว่ามีอะไรมาเข้านะคะ ดีใจกับนางรำทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลามา แล้วก็เป็นวันจันทร์ ทั้งเด็กนักเรียน ทั้งแม่ๆจากบึงกาฬที่เสียสละเวลากันมา ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูทีมงานไทบ้านเดอะซีรีส์ แล้วก็ผู้จัดการเตรียมตัวบวชเลยไม่ได้มา อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ สาธุ ขอบคุณภาพประกอบจากกองห้วยไร่ อีหลีนี่แหละ